มาพบกันต่อเลยนะครับ มาชมกันต่อเลยนะครับสำหรับคลิป เหรียญกษาปณ์รอเก้าของเรานะครับ ครับ ข้างล่างนี่ก็จะเป็นเหรียญปีศูนย์ห้านะครับหลังตาแผ่นดินนะครับ อ่านี่นะครับก็ หลากหลายนะครับ ก็เป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับใช้ใช้จ่ายนะครับทำให้ สึกนะครับสำหรับเดี๋ยวนี้นะเป็นปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าครับ หลังวัดพระแก้วนะครับ อ่า นี่นะครับก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นเสียงเล็กหรือเปล่านะครับ ก็ หรือเสียงปกตินะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับ เหรียญต่อไปก็จะเป็นเหรียญ สุวรรณหงส์นะครับ ก็ ก็จะมีทั้งผู้สั้นผู้ยาวนะครับก็ มีหลายเหรียญทีเดียวนะครับก็ นี่นะครับ อ่านะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผ่านช่อง YouTube ประภาสขอบพิมายนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ครับ นี่ก็เป็นเหรียญห้าสตางค์นะครับ นี่นะครับ ครับก็จะมียี่สิบห้านะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ ห้าสิบสตางค์นะครับนี่ก็ยี่สิบห้านะครับ นี่ห้าสิบสตางค์นะครับ ก็ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบ มีร้อยยี่สิบสามนะครับ ก็มีครับมีทั้งห้าสิบสตางค์และยันยี่สิบห้าสตางค์นะครับ ก็มีนะครับ ดูแล้วนะครับจะเป็นเหรียญปกตินะครับไม่น่าจะใช่เหรียญเล็กนะครับ สามเหรียญนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวสำหรับ เอฟ ซี นะครับ ครับก็ได้มาลงคลิป เหรียญกระสาบ สมเด็จรเก้าของเรานะครับ ให้ชมกันนะครับ พอประมาณนะครับ ก็ ไว้พบกันใหม่นะครับ คลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงต้องทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ต้องจากลากันเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ